สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสาม กันยา สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวาน ราคาไม่เพิ่มไม่ลด ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนสปอตโกนะคะ มีการปรับลดลงเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าจุด แปดเก้าศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งหก เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิสกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิสด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ